สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราจะมา เอ เอส เอ็ม อาร์ กรุบกรอบแตกกันนะคะ วิธีการทำแปะไว้ให้ใต้คำบรรยายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่ม เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลย ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการ เอ เอส เอ็ม อาร์ Clay cracking ถ้าใครอยากให้ทำวิดีโอ Clay cracking แบบนี้อีกก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
นี่ไอ้หมี